คุณเจอมือที่สาม คุณเจ็บใช่ไหม คุณเจ็บที่ถูกลดคุณค่า คุณเจ็บที่คุณไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณถูกไหม แต่วันนี้นะคะ โค้ชอยากให้คุณลองมองมือที่สาม แบบใหม่ๆ เขาอาจจะไม่ใช่ตัวทำลาย แต่เขาอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาสนใจตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า อับราฮัม ฮิกส์นะคะสอนไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ มีไว้เพื่อช่วยคุณโฟกัสชัดเจนมากขึ้น มันจะช่วยให้คุณโฟกัส มันจะช่วยให้คุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เรื่องราวของมือที่สามเกิดขึ้น เขาอาจจะไม่ต้องการที่จะมาแย่ง แต่เพื่อมาปลุกคุณ ให้ตื่นจากความหลับไหล ของความอดทน ให้คุณเลิกอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้อยากได้มันอีกต่อไป อับราฮัม ฮิกส์บอกว่า สิ่งที่คุณโฟกัส จะเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดค่ะ ถ้าคุณเอาใจตัวเองไปหมุนรอบกับเรื่องของเขากับคนนั้น คุณก็จะได้รับแต่เรื่องของเขากับผู้หญิงคนนั้นวนไปไม่มีวันสิ้นสุด มีแต่ความเจ็บปวด คุณจะปล่อยแต่คลื่นพลังงานที่ลบๆออกไป แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณหันมา กลับมาโฟกัสว่าคุณต้องการอะไร เราฉันอยากได้ความรักแบบไหน ฉันคู่ควรอะไร เมื่อนั้น คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากเหยื่อมือที่สาม กลายเป็นผู้สร้างชีวิตรัก บทรักบทใหม่ที่คุณคู่ควรกว่าเดิมค่ะ โค้ชอยากให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ไหน ถ้าคุณรู้สึกว่ามืดมน ข้อที่1 ความสัมพันธ์ที่ฉันอยากได้เป็นแบบไหน ฉันอยากเป็นผู้หญิงที่เขารัก เพราะอะไร ถ้าไม่กลัวเสียหน้า ฉันอยากเลือกอะไร โค้ชจะบอกแบบนี้ค่ะ มือที่สามจะไม่สามารถมีอำนาจใดๆกับคุณ ถ้าคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับศูนย์พลังงานในตัวในใจของคุณค่ะ เพราะคนที่ถูกดึงออกจากวงจรความพังความเจ็บปวด ไม่ใช่คนที่แข่งชนะ แต่คือคนที่ยกระดับความรู้สึกตัวเอง พลังงานของตัวเอง จนไม่มีใครสามารถดึงลงได้ค่ะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย